สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก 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 ลัคนาราศีกรกฎนะครับ ดวงชะตาประจำเดือน สิงหาคม สองห้าหกห้า เดือนที่ดาวศุกร์ได้ ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งทับลัคนาราศีกรกฎแล้วก็ไปได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับ ดาวอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดี ดาวพุธเป็นเกษตราธิบดีและมหาอุดโยกหน้าชาวลัคนาราศีกรกฎ ดาวพฤหัสยังทำหน้าที่ของมันนะครับในภพที่เก้าในตำแหน่งธรรมเกณฑ์แล้วก็เป็นเกษตราธิบดี ไอเดียความคิดต่างๆของชาวกรกฎนั้นจะปราดเปรื่องมากในสัปดาห์หน้า แล้วก็อยู่บนพื้นฐานที่ไอเดียต่างๆนั้นมีโอกาสที่จะหยิบยกเอามาทำประโยชน์เป็นชิ้นเป็นอันได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การทำงานในลักษณะของโซเชียลมีเดีย นะครับ หรือว่ามีไอเดียร่วมๆกับเพื่อน แล้วไอเดียตรงนี้นั้นมันเอามาทำประโยชน์ได้อย่างดี นะครับ หรือคุณอาจจะเป็นคนคิดและเพื่อนเอาไปทำอะไรก็ได้ แต่ว่าอ้างอิงจากโซเชียลมีเดียเนี่ย โอกาสที่จะมีความสำเร็จก็เป็นไปได้อย่างสูง วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากเกี่ยวกับเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ การที่คุณเองนั้นกำลังจะกำหนดทิศทางในเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของงาน หลังจากเดือนตรงนี้ไปซึ่งก็จะส่งผลดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ หกถึงสิบนะครับ คุณจะวุ่นวุ่นจุกจุกจิกจิกอยู่กับเรื่องการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเงินที่คุณจะได้รับมาเป็นเงินรายได้พิเศษของคุณ หรือแม้แต่การเงินที่จะต้องมีการใช้จ่ายออกไป มันเป็นช่วงแห่งการจัดการในเรื่องการเงินให้เข้าระเบียบเข้าที่อย่างที่มันควรจะเป็น วันที่สิบห้า สิบเอ็ดจนถึงสิบห้านะครับของเดือนสิงหาคมนั้น ช่วงนี้จะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามานะครับ หรืออาจจะมีใครมาชอบพอมาถูกใจกัน เป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนมามีไมตรีที่ดีกับคุณก็ได้ในช่วงเดือนนี้นะครับ เพราะว่าดาวศุกร์ไปทับลักก็เหมือนกับดาวศุกร์ก็เล็งไปยังเรือนคู่ครองด้วยนั่นแหละ อุ้ยแต่มีดาวเสาร์กับเกตทับอยู่ นะก็อย่าไปหวังอะไรกับมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักนะครับคนที่เข้ามาบางทีเราถูกใจอาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน หรือเขามีปัญหากับแฟนอยู่แล้วเขามาเจอเรามาชอบเราเราก็รู้สึกดีกับเขาแต่ก็ไม่อยากทำผิดอะไรอย่างเงี้ยแม่งก็วนๆอยู่อย่างนี้แหละครับในสัปดาห์ในเดือนหน้านะ แต่ว่า ถ้าพูดถึงว่าเออได้เจอคนที่ถูกใจเนี่ยมันก็มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงหรือใครที่คุยกับเรามาก่อนหน้านี้แล้วเราอาจจะมีความรู้สึกเห็นถึงความดีเห็นถึงนิสัยของเขาจริงๆแล้วก็รู้สึกดีกับเขาขึ้นมาก็ได้ในช่วงวันที่สิบเอ็ดจนถึงสิบห้า สิบหกถึงยี่สิบชาวลัคนาราศีกรกฎให้ระวังสุขภาพร่างกาย มีโอกาสเจ็บป่วยมีโอกาสไม่สบายอย่าไปเอ่อเขาเรียกว่าหักโหมเรื่องงานเกินไปพักผ่อนเยอะๆนะครับ พอมาถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบห้าช่วงนี้จะวุ่นวายวุ่นวืออยู่กับเรื่องของบริวาร ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎและเป็นเจ้าของกิจการ เป็นนายเขาหรือมีลูกน้องในบังคับบัญชาช่วงนี้ลูกน้องจะทำให้วุ่นวายนะ จะกวนตีนหรือไม่ก็คือทำงานผิดพลาดและไม่ยอมรับผิดหรือทำงานผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ได้ ในช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกถึงสามสิบก็ยังเป็นช่วงต่อเนื่องครับที่ต้องระมัดระวังปัญหาจุกจิกจากลูกน้องบริวาร เพิ่มเติมเข้าไปก็คือว่าพยายามนะครับอย่าไปมีการขัดแย้งกับใครในช่วงนั้นเพราะดวงมันเหมือนกับมันจะดึงดึงเรื่องความขัดแย้งเข้ามาเรื่องขัดแย้งที่จะมาจากเรื่องของคำพูดอังคารโยกหลังพุธโยกหน้าใช้คำพูดดีก็ดีครับ ใช้คำพูดไม่ดีหรือว่าพูดไม่คิด หรือว่าสร้างศัตรูก็นำความยุ่งยากใจมาให้อยู่เหมือนกันนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ส่วนในเรื่องความรักนั้นกลับมาอีกรอบหนึ่งครับมีโอกาสที่จะมีความรักเกิดขึ้นตามที่ผมบอกนะแต่ว่าเสามันก็เล็งลักอยู่ด้วยเล็งไปยังศุกร์ด้วย เกตก็เล็งไปยังดาวศุกร์ที่ทับลักอยู่ด้วยก็คือเกตกับเสามันอยู่ในเรือนคู่ครองอย่างที่บอกว่าอย่าหวังอะไรกับมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคนที่คุยกับเราเขาอาจจะเป็นคนดีเราเองก็ชอบเขาเขาเองก็ดีกับเราแต่สถานการณ์สถานภาพบางอย่างมันอาจจะไม่เอื้อทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่ผมบอกไปนั่นแหละก็ไปลองดูเอาก็แล้วกันนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว สิงหาคมระวังจะมีเรื่องหึงหวงเรื่องทะเลาะเรื่องขัดใจกันซึ่งมาจากเรื่องของโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนะโชคดีนะครับชาวกรกฎทุกท่าน
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล